ตอนที่46โดนที่หัว ฉันเสียใจด้วยโจเซฟ ไม่นะที่รัก ฉันให้นายหาเบาะแสฆาตกรที่ฆ่าคุณแคลนแล้ว ทำไมภรรยาของนายถึงมาตายได้ เฮ้อ เป็นเพราะผู้หญิงของนายนั่นแหละ คุณโจเซฟ มันจะเป็นการไม่เหมาะสม ที่คุณจะสงสัยผู้นำตระกูล ฉัน ผู้หญิงของคุณมีส่วนในการตายของสองคนนี้ เราควรโทรไปถามเธอหน่อยเป็นไง ฉันมีเรื่องจะถามนายทำไม นายถึงดูสนใจผู้หญิงของฉันเป็นพิเศษ ฉันไม่ได้ทำอะไรผู้หญิงของนายเลย ฮัลโหล ลูซี่ อยู่ไหน นายติดตามลูซี่อยู่หรือเปล่า ตอนนี้เธออยู่ที่ไหน พาเธอมาที่นี่เดี๋ยวนี้ ฮะ มีอะไรบางอย่างอยู่บนผิวหนังของฉัน มีผมสีขาวละเอียดอยู่บนหน้าอกของฉัน ฮะ มีคนมา ฉันได้ยินฝีเท้าคนเดินแต่ นั่นไม่ใช่เสียงเดินของแท็กซี่ ฮะ เธอหายไปแล้ว ใช่ครับ ผมมั่นใจว่าเธอกลับมาอยู่ในห้องของเธอแล้ว แต่เมื่อผมไปและโทรไปหาเธอ ผมก็หาเธอไม่พบ น่ะ ไหนได้ยินไหม ผู้หญิงนั่นหายตัวไป เราเป็นคนพาเธอมาที่นี่แท็กซี่ เพื่อที่จะให้ผู้หญิงนั่นฆ่าฉัน โจเซฟ คุณอยากจะโดนแท็กซี่ไหม แค่ปักมุมสิ่งต่างๆไว้บนตัวเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ณ จุดนี้ ฉันทำได้แค่ยืนยันว่าผู้หญิงของเธอเป็นคนทำ <laughs> หัวหน้าตระกูล คุณเห็นไหม ฉันเหมาะสมที่จะเป็นทายาทคนแรกของตระกูลในการเป็นผู้นำตระกูลโรเซเตอร์ และเขาเล่นสกปรกจนกลายเป็นผู้นำตระกูล แล้วตอนนี้เขายังให้ผู้หญิงของเขามาลอบฆ่าฉันอีก คนอย่างเขาจะมาเป็นผู้นำตระกูลของเราได้ยังไงกัน เฮ้อ ไปกันเถอะ เฮ้ ไหนไม่ฟังที่ฉันพูดเหรอ นายจะไปไหน นายพยายามที่จะปกป้องผู้หญิงของนายนะ แท็กซี่ รัน นายได้ติดตามลูซี่ตลอดเวลาไหม